ประวัติศาสตร์กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนนั้นสร้างเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว โดยสร้างตั้งแต่ก่อนสมัยจิ๋นซีฮ่องเต้ จักรพรรดิองค์แรกในประวัติศาสตร์จีน จุดประสงค์ในการสร้างคือเพื่อป้องกันการรุกรานจากชนเผ่าทางตอนเหนือ โดยมีการก่อสร้างเพิ่มเติมโดยฮ่องเต้องค์ต่อมาอีกหลายพระองค์ จนทำให้กำแพงเมืองจีนนั้นเป็นผลงานการก่อสร้างที่มหัศจรรย์ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกที่เคยมีมา ดังนั้นจึงมีข้อเท็จจริง เก้า ประการเกี่ยวกับกำแพงเมืองจีนดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง เราจะไม่สามารถมองเห็นกำแพงเมืองจีนจากดวงจันทร์ ไม่มีสิ่งก่อสร้างใดที่สร้างโดยมนุษย์ที่จะสามารถมองเห็นได้จากดวงจันทร์ แต่ในระดับ Low Earth Orbit เราจะสามารถมองเห็นกำแพงเมืองจีนได้โดยใช้เรดาร์ แต่การมองเห็นกำแพงเมืองจีนนั้นเป็นไปได้ยาก เนื่องจากสีของกำแพงเมืองจีนจะกลืนไปกับสีของธรรมชาติก็คือสีดินและหิน ข้อเท็จจริงประการที่สอง กำแพงเมืองจีนไม่ใช่กำแพงที่ยาวตลอด ความจริงแล้วกำแพงเมืองจีนถูกสร้างขึ้นในหลายยุคหลายสมัย กินเวลาหลายพันปี โดยการก่อสร้างนั้นเป็นการเชื่อมต่อกำแพงในแต่ละส่วนเข้าหากัน จนทำให้เกิดเป็นแนวทอดยาวหลายพันกิโลเมตร ประการที่สาม กำแพงเมืองจีนเป็นเสมือนของสุสานของผู้ก่อสร้าง มีการบันทึกไว้ว่านักโทษจากสงครามและทาสกว่าหนึ่งล้านคน ถูกใช้แรงงานเพื่อก่อสร้างกำแพงเมืองจีน ซึ่งจำนวนมากเสียชีวิตลงจากความเหน็ดเหนื่อย พร้อมทั้งความหิวโหย ซึ่งผู้เสียชีวิตจะถูกฝังอยู่ใต้กำแพงนั่นเอง นานนับศตวรรษแล้วที่กำแพงเมืองจีนได้ชื่อว่าเป็นสุสานที่ยาวที่สุดในโลก และเป็นที่เล่าขานกันว่าทุกๆหนึ่งฟุตของกำแพงเมืองจีน ก็คือหนึ่งชีวิตของผู้ก่อสร้างกำแพงนั่นเอง ประการที่สี่ ความยาวของกำแพงเมืองจีน จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีใครทราบว่าความยาวที่แท้จริงของกำแพงเมืองจีน ซึ่งในภาษาจีนจะใช้เรียกกำแพงเมืองจีนว่ากำแพงยาวหมื่นหลี กำแพงเมืองจีนมีความยาวประมาณ สี่พัน ไมล์หรือ หกพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทอดผ่านทุ่งหญ้าทะเลทรายและเทือกเขาสูง ซึ่งความสูงของกำแพงคือ เจ็ด เมตร และกว้าง ห้า เมตร ประการที่ห้า การก่อสร้างกำแพงเมืองจีนเพื่อใช้ป้องกันการรุกรานจริงหรือไม่ การเข้าครองอำนาจของมองโกและแมนจู ซึ่งทั้งสองครั้งเกิดจากความอ่อนแอของราชวงศ์ที่ปกครองประเทศจีนในขณะนั้น พวกเขาใช้โอกาสที่เกิดกบฏภายในเข้ายึดครองประเทศจีน โดยมีการต่อต้านที่น้อยมาก ประการที่หก กำแพงเมืองจีนไม่ได้เป็นแค่กำแพงทุกๆ สามร้อยถึงห้าร้อย หลา ซึ่งจะมีฐานบัญชาการเพื่อใช้ในการสับเปลี่ยนเวรยามพร้อมทั้งเป็นจุดสังเกตการณ์ โดยจะมีหอสังเกตการณ์มากกว่า หนึ่งหมื่น แห่ง ประการที่เจ็ด กำแพงเมืองจีนเป็นเส้นทางคมนาคม ในระยะแรกประโยชน์ของกำแพงเมืองจีนคือ มันช่วยให้การคมนาคมและการขนส่งในเส้นทางธุรกันดาร เช่นตามเทือกเขาเป็นไปได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ประการที่แปด กำแพงเมืองจีนสร้างขึ้นโดยอะไรเป็นส่วนประกอบ ก่อนที่จะมีการใช้อิฐในการก่อสร้าง กำแพงเมืองจีนถูกสร้างขึ้นโดยใช้หิน ดินและไม้ บางครั้งจะมีการแพ็คดินไว้ระหว่างไม้แผ่นใหญ่ และมัดรวมไว้ด้วยกันโดยเสื่อทอ บริเวณที่ใกล้กับกรุงปักกิ่ง กำแพงเมืองจีนจะสร้างขึ้นโดยหินอ่อน ในบางสถานที่กำแพงเมืองจีนจะถูกสร้างโดยหินแกรนิต ซึ่งบางแห่งก็ใช้ดินเผา ทางทิศตะวันตกของจีน กำแพงเมืองจีนจะสร้างโดยโคลน ทำให้ชำรุดได้ง่ายกว่ากำแพงเมืองจีนที่เราเห็นทุกวันนี้ กำแพงเมืองจีนส่วนใหญ่จะถูกสร้างในราชวงศ์หมิง โดยใช้วัตถุที่ทนทานกว่า เช่น หิน ประการที่ เก้า สภาพของกำแพงเมืองจีนในขณะนี้ รายงานผลการสำรวจของนักอนุรักษ์เมื่อปี สองพันสี่ กล่าวว่า ในขณะนี้กำแพงเมืองจีนยาว หกพันสามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เหลือให้เห็นเพียงหนึ่งในสามเท่านั้น และกำลังสั้นลงไปเรื่อยๆ ปัญหาเกิดจากการขาดแคลนการดูแลรักษา โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาที่อาศัยอยู่ใกล้กับกำแพงเมืองจีน โดยไม่สนใจว่าประกาศของรัฐบาลที่กำหนดให้กำแพงเมืองจีนนั้นเป็นสมบัติของชาติ
และนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงเก้าประการของกำแพงเมืองจีน หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ